แมคโครกับเท่าแก่เท่าแก่ เท่าแก่น้ำยางเอากำนันเอา
ช่วยครับไม่กว่ากันเลย ไม่กดไล่
เอาขันขาวเอากำนันกำนันเร็วเร็วกำนัน
เล่เล่ยากไม่ได้ตรงนี้
ไม่กดไล่กัน
โอ้ ยกำนันกำนันกำนัน
แต่ดูรักเลยลอยแล้ว
มันล่อกับเล่เล่ตรงนี้
โล แต่เดี๋ยวก็ไล่
ยาตัวยามันแทง
ไหม
กันเขียว100นี่พิการแล้วดูให้ด้วย เอาสอง ต้องการดูด้วย200ได้แน่ๆอยู่แล้วเอาหมายเลขเอา
สามลักเลย
สาม แล้ว
เอาเลย
เอา
ว่าคืนมันโดดหญิงไปเดี๋ยว
โอ้ยไม่มีใครถ่ายรูปเลยรูปนี้โอ้โห โอ้ยสุดยอดสุดยอดโอ้ยเบอร์17สุดยอดเลยไอ้เบอร์16เอาหัวไปใต้หัวไปใต้ไปเอา
ดู
หมายเลข16เอากำนันกำนันเร็วกำนันกำนันเร็วโอ้ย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 เบอร์16อะไรมันอย่างนี้โอ้ย เอาแจ้งด้วย3หลักเอากำนันกำนันเอาเร็วเร็วกำนัน เอาคนได้เว้ยคนได้ไม่ค่อยรอดโอ้ย เอาเร็วกำนันเร็วเร็วเร็ว โกจักเอาเพื่อนลงเอสก่อนใช่ไหมได้ไหม ไอ้นี่แล้วให้พักผ่อนก่อน เอาไม่มี โอ้ย3หลัก